คำถามแรกก็เริ่มเล่นฟุตซอลได้อย่างไรครับ สวัสดีครับพวก
สวัสดีครับ
am studio ครับ
ครับ
วันนี้ครับ
พวกเราก็จะมา M Talk
เป็นรายการใหม่ครับ ชื่อว่า M Studio Talk ครับ ก็คือว่าจะสัมภาษณ์ นักบอลครับ เพื่อนผมครับ ทุกคนว่าเป็นมาความเป็นมายังไง จุดเริ่มต้นเล่นได้ยังไง แล้วก็เป้าหมายสูงสุดของชีวิตเขาคืออะไรครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูคนแรกนะครับ วันนี้ ไปครับ
Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, de faire le tri. Moi je voulais m'en aller, et ce, depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri. Bad, bad, bad.
Okay.
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราพบกับ EP แรกครับ คนแรกครับของ EP นี้ครับ
สวัสดีครับผมนายนิติกร นิปนวัฒน์อายุ 17 ปี เป็นนักฟุตซอลโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับ
ครับก็อยากถามว่า คำถามแรกก็เริ่มเล่นฟุตซอลได้อย่างไรครับ
ก็เริ่มจากที่หมู่บ้านนี้ครับ เมื่อก่อนผมก็เตะกับเพื่อนเล่น แล้วก็มีผู้ใหญ่เขามาสอนครับ แล้วก็ทำให้ผมชอบมากครับในตอนวัยเด็กครับ
แล้วเริ่มแบบเริ่มจริงจังๆกี่ขวบประมาณกี่ขวบ
ประมาณ 7 ขวบครับ พ่อพาไปซ้อมที่อะคาเดมี่บางบัวทอง FC ครับ
อ๋อครับก็อันนี้คือ academy คือเป็นฟุตบอลใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเราเริ่มเปลี่ยนผันมาเป็นฟุตซอลได้ยังไงครับแบบจากฟุตบอลใหญ่ academy
ก็มีช่วงหนึ่งครับ มีน้าของที่หมู่บ้านเรียนมานั่นเขาชวนไปซ้อมที่อบต.ลำโพงครับ แล้วผมก็ไปซ้อมกับเขา แต่เป็นประตูก่อนครับ
อ๋อไปคือจุดเริ่มแรกไปประตูก่อน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วคือไปประตูแล้วมาเล่นเป็นนักเป็นกองหลังอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วได้ข่าวว่าต้นน้ำนี่เป็นนักฟุตบอลด้วย
ครับ
แล้วเริ่มเล่นฟุตบอลได้ยังไงเอาเดี๋ยวแบบเล่นฟุตบอลจริงจาก7 ขวบ academy แล้วไปฟุตซอลอบตลำโพแล้วฟุตบอลใหญ่เนี่ยกลับมาจริงจังได้ยังไง
ก็ตอนอายุ 12 ปีครับ เป็นเพื่อนของพ่อผมครับ เขาชวนไปซ้อมกับอาจารย์โก้ครับ ที่ราชพฤกษ์ครับ
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนอยู่ตรง ปากเกร็ดครับ ก็ซ้อม 7 คนนะครับ พอไปเรื่อยๆเขาก็ส่งแข่ง เดินตามรายการเดินสายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรายการฟุตบอลใหญ่เนี่ยภาคภูมิใจที่สุดเลยรายการอะไรครับ
ยูทลีกครับ ตอนอายุ 13 ปีครับ ตอนนั้นผม
เล่น
ก็ยิงเมืองทองได้ฟรีคิก
อ๋อ
ถ้าอยากดูก็ไปดูในเฟซผมได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเล่นดูครับลูกยิงเมืองทองมีอยู่ครับ แล้วก็ รายการนั้นประสบความสำเร็จมากแค่ไหนครับ
ก็ทีมพวกเราก็เข้าสู่รอบเพลย์ออฟครับ ใน 16 ทีมสุดท้ายของประเทศครับ
แล้วเข้าไปเจอทีมอะไรครับ
ก็ไปเจอบุรีรัมย์ครับโดนตบ 3-0 ครับ
เจอทีมบุรีรัมย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอหลังจากเราเล่นฟุตบอลเสร็จ เราม.1 อ่ะม.1 เราเข้าโรงเรียนอะไร
เข้าที่นนทบุรีวิทยาลัยครับแต่ตอนแรกจะเข้าที่สวนนนท์ครับพอเข้าไปเล่นกับอบต.ลำโพง
อ๋อก็เพราะจากอบต.ลำโพงเลยได้สวนนนท์แต่ไม่ได้เข้า
ใช่ครับ
ก็เลยมาเข้านนทบุรีวิทยาลัยแทน
ใช่
แล้วก็ เล่นฟุตซอลครับนี่
ใช่ครับ
เล่นฟุตซอลแล้ว รายการที่แบบว่าฟุตซอลนี่ภาคภูมิใจสุดเลยของนนทบุรีวิทยาลัย
ก็เป็นกรมพละ 14 ปีครับ
อ๋อได้แชมป์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้วยกอ
ถ้วยกอแล้วอันนี้ผมอธิบายให้ฟังครับว่ารายการกรมพละนะครับคือรอบแรกเขาจะคัดทั้งหมด100 กว่าทีมทั่วประเทศไทยนะครับคือ คัดทั้งหมดแต่ของต้นน้ำนะครับโรงเรียนต้นน้ำคือ ได้ผ่านการคัดเลือกจาก100 กว่าทีมน่ะเข้ามาสู่4 ทีมสุดท้ายคือ4 ทีมเนี่ยจะได้ขึ้นถ้วยกอนะครับคือจาก100 กว่าทีมเนี่ยจะได้ขึ้นถ้วยกอ แล้วก็พอขึ้นถ้วยกอใช่ไหมครับถ้วยกอจะมามี16 ทีมใช่ไหมประมาณนี้16 ทีมก็จะ16 ทีมต้นน้ำได้แชมป์ของประเทศไทยก็คือว่าทุก14 ปีคือ เก่งมากเขาก็ตบมือครับ ก็ จะถามว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิต แบบว่าเป้าหมายเลยครับถ้าเกิดเอาไปนักบอลกับเป้าหมาย
ก็อยากเป็นนักบอลอาชีพครับ ไม่ต้องติดทีมชาตินะแต่อยากมีเงินเดือนให้พ่อแม่สบายครับ
ว่าสบายสบายและถ้าเกิดไม่ได้เป็นฟุตซอลฟุตบอลจะทำอะไรในอนาคต
ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นทหารครับ แล้วก็เป็นนายกต่อครับ
ทหารครับ <laughs> ยังไง
แล้วคติประจำใจของต้นน้ำคืออะไรครับ
ถ้าวันนี้คุณท้อแท้นึกถึงพ่อแม่ที่อยู่กับเราครับ รู้แล้วครับ
เอ้ยแล้วสุดท้ายครับ ฝาก ติดตามผลงานที่ได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่เฟซผมนะครับนิติกรเรืองปานวัฒน์แล้วก็ IG ครับนิติกร _08 ครับ
นี่
โคตรเฉียบอ่ะ
รายการจบแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I cannot breathe through toxic skies. You pollute.
คติประจำใจของต้นน้ำคืออะไรครับ
เดี๋ยวเพิ่งขอคิดก่อน
โอเค
มึงช่วยกูคิดดิ
โอเค เนี่ยที่มึงบอกอะไรบาดแผลที่อะไรล้มอะไร
ไอ้เหี้ยลาวจัด
3 2 1
สอง แล้วคติประจำใจของต้นน้ำคืออะไรครับ
ถ้าพ่อแม่ กูบอกแล้ว ถ้าพ่อแม่
ครับพ่อแม่
ได้เลยนะ
แล้ววันนี้
ถ้าเราแท้ไอ้เหี้ยเอาพ่อแม่เย็น ไอ้เหี้ยหลุดยาวๆเลยเนี่ย
ไป
เออกูจำได้แล้ว
ถ้าวันนี้คุณท้อแท้
ถ้ากูนอนแท้
ถ้าวันนี้คุณท้อแท้นึกถึงพ่อแม่ที่เราหรือเราเอาไว้
ไอ้เหี้ย
มา
ไม่
มามามา
แป๊บนึง ถ้าวันนี้คุณท้อแท้
อันนี้ถึงพ่อแม่ที่เราเจอเรา
มา
3 3 2 1
แล้วคติประจำใจของต้นน้ำคืออะไรครับ
ถ้าวันนี้คุณท้อแท้นึกถึงพ่อแม่ที่ดูเราครับ
ดูเราครับ แล้วสุดท้ายครับ ฝาก